นี่ครับพี่น้องเจ้าได้คำนี่แหละ
สวัสดีครับ
นี่แหละสมัครซ้อมอยู่
นี่เลย
ไอ้ลูกชายตำน้ำจิ้มอะไรไม่รู้ตำน้ำพริกเอ้ยน้ำพริกปลาแหลก เขาลูกชายหมออยากจะลองกินหน่อไม้บานสดๆจากโซนด้วยนะฮะก็ลองดูนะครับพี่น้อง เออนั่นแหละอันเขียวๆนั่นนี่ หน่อไม้หวานไอ้นี่คือในหน่อไม้ไผ่สดๆอ๋อไม่ใช่หน่อไม้หวานสดๆนะครับพี่น้องเนาะ อืม
สดๆจาก
เออนี่แหละเอาพ่อปลูกกัน เออเป็นยังไงวะ ไม่ขมเนาะ
หวาน
อร่อยนะเออไอ้บอกเมื่อก่อนนั่นน่ะเออเนี่ยแล้วก็ได้เตียงมาอีกนะครับ หวานนะครับคือหน่อไม้สดๆอ่ะ
ตอนปลาลางอยู่เนี่ย
ตอนปลาร้าเออนั่นแหละกินตอนปลาร้ากูตอนปลาแหลก เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลองไปชิมดูอีกทีเดี๋ยวมันเอาตังของเรา เห็นลูกชายกินแล้วก็อยากกิน อร่อยนะเดี๋ยวบอกใครนะหน่อแบบเนี้ย กระเป๋ามันกินเนื้อเมื่อวานนี่
ก่อน
เออเดี๋ยวนั่นแหละ อืม อืม อันนี้ เดี๋ยวเราจะไป ทำกับข้าวตอน
เอากำ
อันเป็นอันเป็นบุญบุญตั้งในเนี่ยก็เป็นจีเนื้อเน่นเนาะ
บ่อยบ่กินน้ำนะ อืมเยอะ ต่อต่อขอโทษขอโทษ อืม ตอนนี้เรื่องมึงเอาใส่เนื้อซาเราไปทำกับข้าวต่อเลย
กันต่อ
อืมเมื่อก่อนต่อหมูตอนต่อไปอีกคน นี่ครับเป็นก็ เสียงไม่ค่อยดังถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์เครื่องที่นุมนไปซ่อมนะฮะ มันจะดังกว่านี้ขอโทษขออภัยเรื่องเสียงด้วยครับตอนนี้ แต่ลูกชายก็มาที่นี่ก็เลยมาเลี้ยงลูกคนเดียวนะฮะ ก็ทำยังไงได้เนาะกลับไปประเทศไทยก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังมี ความทรงจำที่นุ้นอยู่นะฮะ เวลาเจ็บช้ำน้ำใจก็ต้องกลับมาหาแม่นะทำยังไงได้นะพี่น้อง โอเค หาเราไปกันเลย เราไปดูอะไรที่เขาทำอะไรกันอีกนะครับเดี๋ยวไปกิน ไปทำกับข้าวต่อเออ แตงได้นะครับ
หน่อไม่อ่อนอ่ะ ยิ่งหลัง
นั่นอีก กะยิบกะกะคำตั้งนะก็แทงน้ำ มาปังนะครับก็ลูกชายก็เติบโตในกรุงเทพนะครับก็ต้อง พาลูกชายแบบว่าหาอยู่หากินที่แบบว่ายังไม่เคยเรียนรู้นะครับ จากบ้านไปตั้งแต่ เล็กน้อย อีกหน่อยตัวรถตนก็จะได้กินแล้ว
มันก็มีอย่างอ่ะที่เขาเรียกอะไร
ไปดูตรงนั้น
กินนม
กะ เขาน่ะ
นั่งอยู่ห้องสูงอ่ะ
นางยาวอยู่บนเขาว่ะ
เขานั่นน่ะ
ลองเถอะ
ยาหมดเลย
มาอี นั่นมาใส่มัน
อ่ะไปดูอีกว่ามีอะไรกินอีกนะในสวนน่ะ
คือคิดเนี่ย
มาปังเอารู้ได้พาไป มันมีเจ้าของบ้าน มันเล่าบ้านในเข้ามาเนี่ย
โดนโทษ
อืม
นี่น่าหวานจังเลยอ่ะ
หูมีหลายในอู้ในบ่ แตงแตงอารมณ์คือเหลืองพระเจ้า
เราดังนาเพื่อนเลยจ้ามาคืนให้
เคยกินแบบเธอช้าอย่าง
อืม
กินปักกิ่ง
โอ้โหมาเครือคืนพี่น้องดู ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาเอามาเนี่ย
นั่นแหละนี่ว่า
เอาพ่อมาคือคืนเอามาคือทรายมองมาเก็บไป เออนั่นแหละอารมณ์ไปทำก้อยมะเขือเนี่ยมะเขือคืนน่ะ
เรามาเคยชาเรามาฟาดขึ้นนะ ฟาดข้างในหมอน่ะ
มะเขือคืน
แค่เห็นหมด
หมอเขาเป็นเสีย
ยังล่ะ
ฟาด เบิ่นเอาหมอกกันหนุ่มนั่นน่ะเอาสโลหมอกคือชาเนี่ย
มันก็ อืม
ไม่เกลียดเลยพุ่งก่อนก็ไปกิน
โอ้โห
อ่ะเราคือไปเจอห่อเฮ็ดนั่นเนาะ
ปาโถพี่น้องรู้ มะเขือคืนเนี่ย
คือเหลือง
เยอะจริงๆเลย
ไม่ห้องมาคือขั้นมันจะมาคือเดิม
เอาไปทำก้อยมะเขือเนาะ เออ สันซา เจ้าเคียนมัน
ไม่ใช่นะ
ดูเรื่องในเป็นมะเขือขึ้นหมดเลย เก็บเอาแทงไปป้อนั่น มีเหลือ สิบเตียง ฮะ ตายเป็น ตั้งกอมใส่แคบเป็นส่วนสูงมาไอ้พวงไอ้
น่ากระป๋ายนี่อยู่
นี่ฮันเอามัวเนี่ยหมักพี่ได้เนี่ยเอาไว้ปังที่แดงๆเนี่ย
เออเต้นเหรอ
อืม
อันนั้นเอามั่ว
กินกับน้ำจิ้มน้ำพริกอะเฮียก็น่ะพี่โถดินี่ก็ เนี่ยไปจีบสาว ไปจีบสาวส่วนถั่วลิสง เขาก็ถ้วยมือฮื้อเด้
เจ้า
อืม
ถ้ามันบ่เลยมาหน้าบ่เลยใช้
ถั่วลิสงถั่วลิสง
ผมเลยเป็นอ๋อโอ้
ดูก้นจังอ่ะ ไหนลองเบิ้งลองเบิ้ง
ยาเนี่ยมา
เพื่อนจ้าเนี่ยว่ะ เดี๋ยวเป็นพี่สะพายนะพูดเล่นนะครับพี่น้อง เออทำฉันที่นี่แหละมือถ้วยนั่นมั้ง
ที่ว่ามันหยัง
มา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  มา อีหาง ไอ้พวกมาเชื่อใช่ไหมเอาเลย
มานั่ง
ก็แล้วกับพี่เจ้าพี่พี่ถุลินใจเช้าเลย
ดิมึงไข่นอนนี่
กับพี่ได้เลยลองพี่ได้เลยเออนี่
กะพี่ได้เลยเนาะ
เออลองตัวหลายๆอย่างนะฮะมาอยู่บ้านเฮาต้องทำงานต้องทำการละ อืม ไม่งั้นจะทำการนำทำงานกินได้ได้ไง
มันคมมา มันเกี่ยงมือบ่ช่วยนั่น
เอ้ยก้นเขาตองกี้เขามาล่ะ เป็นหือน้องเลยพา หอมือหอมือหอมือ
อันหนึ่งว่างเลยเยอะ
เออเพราะว่าอย่างนั้น
เนี่ย ง่ายกำกิน ป้อนคือป้อนหนูเพื่อนใจให้
เจ๊ไหนเมียน่ะ นอนวะ
กวนน้องเลื่อนอยู่
พักท้องไหม อ่าใส่ซ้ำมือให้ยังว่างก็ว่า อืม
มาเอาของเยอะ
อืมนะครับพี่น้องเจ้ามันจะดีที่นี่บอกว่า เอาไปทำน้ำพริกถั่วเน่าแล้วเป็นถั่วดินถั่วลิสงใหม่นะมันอร่อยนะครับที่นี่ก็ให้ เอาดูนะไม่งั้นก็กลับแล้ว อืม พี่เราเองเลยสันสันดีนี่
ปันให้ก็ถุงนึงไม่เจ้าไม่ได้โค้งก็คือมานั่นถือว่าอันถึงมาเอาเนาะ
ยัง
เขียนมือเธอ เธอเสียงไม้ก็คือมา ถุงไม้นี่มันยินเห็นไม่ปันอย่างเงี้ยมันไม่จ้องนี่น่ะ
ซื้อห้องละ
ขา
อ๋อ อ๋อ
รู้
โอ้โหเตียง นี่ฮะเตียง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 
นี่อียา ที่เป็นมาขึ้นมาเดี๋ยว ที่เป็นหนองเพื่อดอก
อืม ก็กินอย่างอินเนี่ย กินหน่อไม้
ยังล่ะ
เดี๋ยว
กับมือตั้งเหรอ
ยาไปยุง
เมื่อบางเออยิบสร้างมือไหม เนี่ยหวานมวนก็มีหูหวานจานพวกนี้ฮะ มีสังกันน่ะ กินยาเหรอครับพี่น้องเป็นยา ยาก็ยาหอมอะไรเงี้ยกาทุกคน
เดี๋ยวมือใช่
เออเมื่อเป็นเลาะเพอเมื่ออะ เมื่อยามาเมื่อนะก็นั่น โอเคนะครับพี่น้องเนาะโอเคโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อชีวิตคนต่างอ่าชีวิตคนไตต่างแดนแล้วก็ลูกชายด้วยนะครับแล้วก็ แฟนเพจได้ใน YouTube นะครับพี่น้องเนาะ อ่า ขอบคุณที่ติดตามทุกๆรายการนะครับที่ให้กำลังใจกันตลอดมาอ่าลูกขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
อืม